ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เอาได้ยังไงงานนี้นะผมบอกได้เลยว่าฮอนดะนะฮะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นเปิดใจหมดเปลือกว่าทีมอาเซียนทีมใดครบเครื่องมากล้วนเต็มไปด้วยนักเตะที่สมบูรณ์แบบในขณะนี้ โดยฮอนดะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นเปิดใจหมดเปลือกว่าทีมอาเซียนทีมใดที่ครบเครื่องนะฮะโดยการนี้เคสุเกะฮอนดะแข้งยอดตำนานทีมชาติญี่ปุ่นที่ผ่านการคุมทัพของทีมชาติกัมพูชาคลุกคลีกับฟุตบอลอาเซียนมานานกว่า 5 ปีเต็มโดยปัจจุบันเวียดนามกับไทยนั้นคือ 2 ทีมที่จะพยายามขับเคี่ยวในการสร้างผลงานเพื่อที่จะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในครั้งนี้ให้จงได้ ล่าสุดนั้นเคสุเกะฮอนดะกองกลางระดับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นเปิดเผยถึงชาติอาเซียนที่มีความครบเครื่องมากที่สุดพร้อมด้วยนักเตะที่สมบูรณ์แบบในทุกขุมกำลังนะฮะโดยการนี้ปรากฏนะว่า ไม่ใช่ไทยหรือว่าเวียดนามแต่กลับกลายเป็นทีมชาติอินโดนีเซียคือชาติที่เคสุเกะฮอนดะยกให้เป็นชาติที่มีความครบเครื่องมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยอินโดนีเซียนั้นคือทีมที่มีความอันตรายมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้านของคุณภาพพวกเขามีขุมกำลังและผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบนี่คือทีมที่ครบเครื่องที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในครั้งนี้ผมมองว่าเกมระหว่างอินโดกับญี่ปุ่นในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 ที่กำลังจะใกล้เข้ามานี้คือสิ่งที่น่าดูชมเป็นอย่างมากทั้งนี้ตั้งแต่ชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้เข้ามาคุมทัพอินโดนีเซียเมื่อปี 2018 ทีมชาติอินโดเองก็ถูกยกระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทั้งการผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศศึกชิงแชมป์อาเซียนก่อนจะไปจบด้วยรองแชมป์ฉะนั้นชุดU23 ปีที่ถูกพัฒนาโดยชินแตยังอย่างต่อเนื่องตลอดที่เขารับหน้าที่หัวหน้าโค้ชอินโดนีเซียก็สามารถคว้าเหรียญทองซีเกมเหนือทีมชาติไทยในครั้งนี้ได้นั่นเองครับ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเคสุเกะฮอนดาก็บอกเลยว่าทางไม่ใช่ทีมชาติไทยไม่ใช่เวียดนามแต่เป็นทางอินโดที่จะมาแรงพุ่งแรงในตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ไทยอย่าพึ่งยอมแพ้นะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นรายชื่อทีมชาติไทยชุดคัดบอลโลกดวลทีมชาติจีนนะโดยงานนี้ทางมาโน่โปรกิ้งทำการประกาศรายชื่อ 26 แข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียซึ่งจะประเดิมนัดแรกพบกับทางทีมชาติจีนต่อด้วยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โดยความรู้สึกของแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นรายชื่อทีมชาติไทยชุดคัดบอลโลกดวลทีมชาติจีนนะฮะก็จะมีความคิดเห็นดังต่อไปนี้เริ่มกันที่คอมเมนต์ที่1กันก่อนก็ได้กันโอ้นี่คือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดพวกเขาจะได้6แต้มจาก2เกมแรกอย่างแน่นอนจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเบนเดวิชไม่ดีพอสำหรับทีมไทยหรืออย่างไรยังเล่นบอลระดับสโมสรได้สม่ำเสมอในครั้งนี้อีกด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปออกจากลีกญี่ปุ่นแล้วเหรอครับพี่คอมเมนต์ต่อมาว้าวประเทศไทยเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากมายทุกคนคอมเมนต์ต่อมาทำไมไม่ไทยไม่กล้าส่งนักเตะรุ่นเยาว์คอมเมนต์ต่อมา 90% ของผู้ที่มีความเป็นผู้ใหญ่ทั้งในด้านอายุและก็ประสบการณ์นะ คอมเมนต์ต่อมานักเตะไทยทุกคนล้วนแล้วมีประสบการณ์สูงทั้งสิ้นเลยนะคอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยไม่มีสนามคุณภาพมาตรฐานฟีฟ่าบอลยังไม่ก้าวหน้ายังเหนือกว่าอินโดนีเซียอยู่ระดับหนึ่งเวียดนามก็เหมือนเดิมแต่ประเทศนี้แกล้งทำเป็นเล่นฟุตบอลเก่งระดับเดียวกันกับทาง AFF ครับถึงฟีฟ่าจะไม่รู้จักแต่ก็ยังดังไปทั่วทุกมุมโลกในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาแดงดายังคงถูกเรียกติดทีมชาติแม้ว่าเขาจะอายุมากก็ตามทีต่างจากทางทุยเซเย่ไม่เรียกคองเฟืองเป็นเพราะอะไรนะคอมเมนต์ต่อมาขอให้ประเทศไทยโชคดีในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาดีนะที่ไม่ส่งทีมที่แพ้ 0-8 เข้าร่วมการแข่งขันคอมเมนต์ต่อมามาสจันมีชื่อของชนาธิปสงกรสินผู้เล่นที่เก่งมากซะอย่างนั้นคอมเมนต์ต่อมาอดิศักดิ์อยู่ที่ไหนคอมเมนต์ต่อมามีเดเราะอยู่ในรายชื่อในครั้งนี้ด้วยคอมเมนต์ต่อมาไทยพร้อมเป็นจ่าฝูงรอบคัดเลือกแล้วอดใจรออีกนิดคอมเมนต์ต่อมาธีรศิลป์แดงดาแก่แล้วอย่าบังคับให้วิ่งอีกเลยคอมเมนต์ต่อมานั่นเอเลียสนักเตะจากบารียูไนเต็ดจากแฟนบอลอินโดนีเซียนะ คอมเมนต์ต่อมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด3คนเท่านั้นเองเหรอ คอมเมนต์ต่อมาทีมนี้แข็งแกร่งมากขอให้ประเทศไทยโชคดีคอมเมนต์ต่อมาพวกเขาจะแพ้ 0-8 อีกหรือไม่คอมเมนต์ต่อมาทีมที่แพ้ 0-8 นั่นคือทีมแชมป์ AFF เลยนะผมนี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลนะฮะที่ได้กล่าวถึงว่าการประกาศตัว 26 ผู้เล่นของทีมชาติไทยนั้นเป็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ายังมีความผิดหวังเล็กน้อยในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้เอริกคาวนะฮะเผยยังไม่ปิดโอกาสในการเล่นกับทางช้างศึกนะโดยนางรุปรับลูกครึ่งไทยสวีเดนบอกว่ายังไม่ปิดโอกาสในการมาเล่นให้กับทางทัพช้างศึกในครั้งนี้ซึ่งทางเอริกคาวนะฮะแบ็กซ้ายของ AGF อาฮุสทีมในซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กเผยผ่านสื่อประเทศสวีเดนถึงโอกาสในการย้ายมาเล่นกับทางทีมชาติไทยโดยแข้งลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย 22 ปีรายนี้ได้เปิดเผยกับทางโบ.dk นะว่าพ่อของผมนั้นเป็นคนสวีเดนและผมก็เติบโตจากที่นี่แต่ผมมีครอบครัวในประเทศไทยเพราะแม่ของผมอยู่ที่นั่นเราไปเที่ยวประเทศไทยกันทุกปีดังนั้นจึงเป็นสถานการณ์ที่ยากสำหรับลำบากสำหรับผมในการตัดสินใจผมรู้สึกว่าผมสามารถจะแข่งขันเพื่อติดทีมชาติสวีเดนในครั้งนี้ให้จงได้ดังนั้นจังหวะเวลายังไม่ค่อยดีมากมายนักประตูของผมเองก็เปิดรับทีมชาติไทยอยู่เสมอ แต่ว่าผมคิดว่าจังหวะตอนนี้ยังไม่ดีพอที่จะเปลี่ยนทีมชาตินะผมมีนัดกับทางมาดามแป้ง2ครั้งและเราเองก็ได้พูดคุยกันผมบอกเธอว่ายังไม่ได้เลือกเลยแต่ประตูของผมเปิดสำหรับทางทีมชาติไทยเสมอตอนนี้ผมอยากจะผูกติดกับประเทศใดประเทศหนึ่งดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับผมนะ สำหรับทางทีมชาติไทยเตรียมจะประเดิมเปิดบ้านพบกับทางจีนในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 นะฮะรอบคัดเลือกนะครับผมโซนเอเชียรอบ 2 วันที่ 16 พฤศจิกายนเวลา 19:30 น.ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีในครั้งนี้นั่นอีกนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงประกาศผลจับฉลากรีโวคัพ 2023 รอบ 32 ทีมสุดท้าย โดยงานนี้นะผมทางด้านของการประกาศผลจับฉลากประกบคู่ศึกฟุตบอลรีโวคัพ 2023 รอบ 32 ทีมในครั้งนี้เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการจับฉลากศึกฟุตบอลรีโวคัพ 2023 รอบ 32 ทีมโดยในรอบนี้จะมีทีมทั้งหมดในไทยลีกและก็ไทยลีก 2 และก็ไทยลีก 3 โดยผลการจับฉลากประกบคู่รีโวคัพ 2023 รอบ 32 ทีมสุดท้ายมีดังต่อไปนี้เริ่มไปที่หนองบัวพิช FC นะฮะเจอกับทางขอนแก่นพัทยายูไนเต็ดจาก T2 เจอกับทางอุทัยธานี FC T1 ราชนาวี FC จาก T3 เจอกับทาง BG ประจวบ FC จาก T1 นครศรียูไนเต็ดจาก T2 เจอกับทางราชบุรี FC จาก T1 สงขลา FC T3 เจอกับทางโปลิศเทโร FC จาก T1 บางกอก FC T3 เจอกับการท่าเรือ FC ใน T1 PT ประจวบ FC เจอกับนครปฐมยูไนเต็ดนะฮะบ้านค่ายยูไนเต็ดนั้นเจอกับทางลีโอเชียงราย MH นครศรีซิตี้เจอกับทางลำพูนวอริเออร์สมุทรสาครซิตี้เจอกับทาง BG ปทุมเกษตรศาสตร์ FC เจอกับทางตราด FC สมุทรปราการซิตี้เจอกับทางชลบุรี FC พรามแบงคอกเจอกับทางสุโขทัย FC อุดรยูไนเต็ดนะฮะเจอกับทางบุรีรัมย์มหาสารคาม SBT เจอกับทางทรูแบงคอกและสุดท้ายลำปาง FC เจอกับทางเมืองทองยูไนเต็ดในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไง BIG Academy คว้าแชมป์ลูกหนังสิงห์จูเนียร์คัพสนาม 3 ในครั้งนี้นะ โดยสิงห์จูเนียร์คัพครั้งที่ 25 นะฮะรายการฟุตบอลเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีระเบิดศึกลูกหนังพัฒนาเจ้าหนูแข้งไทยมายาวนานอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นเข้าสู่การชิงชัยสนามที่ 3 ที่จังหวัดนครปฐมเมื่อนักเตะรุ่นจิ๋วเข้าร่วมมากกว่า 40 ทีมแย่งความเป็นหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนและชิงตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้าย โดยหลังผ่านการดวลแบบดุเดือดได้คู่ชิงชนะเลิศก็คือทีม BIG Academy กับทาง Dream Academy ซึ่งแบบนี้ในเวลาปกติเสมอกันไป 0-0 ต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษ ก่อนที่ทาง BIG Academy ชนะไป 4-3 คว้าแชมป์สนามนี้มาครองได้ โดยทั้งสองทีมยังคงควงแขนกันเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย รอบชิงแชมป์ประเทศไทยด้วย ส่วนคู่ชิงอันดับ 3 MBF อัมพวาชนะทหารอากาศลีกีฬาไป 2-1 ในครั้งนี้นะ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ